สวัสดีครับ วันนี้ ลงมาเช้าๆก็มาดูต้นข้าวที่ไม่มีสารเคมีนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้แหละครับ ดูความสูงได้นะครับ ครับ กอแต่ละกอนะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ จะแตกต่างกับ ข้าวหวานฝั่งทางโน้นที่มีสารเคมีนะครับ ก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่า ข้าวนาดำมันจะสวยกว่าข้าว หวานนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยนะครับ เยอะเลยครับนี่ครับพอน้ำถึงก็จะ ทั่วถึงสวยงามกันทั้งนั้นแหละครับครับ ความสวยงามก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ลงมาดู ผ้าก็ไม่มีอะไรลงนะครับ วันนี้ แต่ไม่เสียงสวบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่นะครับ แต่ก็ ผ่านไปครับ ความสวยงามอยากให้ดูความสวยงามของ อ่าการทำเกษตรแบบ ปลอดสารเคมีนะครับ ซึ่งต้นจะสวย นะครับ ก็ ว่ากันไปครับ ความสวยงาม ของต้นข้าวนะครับ สุดยอดเลยครับ ของนาดำนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูของนาหวานหน่อยนะครับ ตอนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตัวข้างบนนะครับ ของตัวเองนะครับ ไม่ต้องดูของคนอื่นเลยครับ ดูของตัวเอง ครับ ความสวยงาม ของต้นข้าวนะครับ ก็ จัดว่า สุดยอดสวยงามใช้ได้นะครับ ก็ว่ากันไปครับ ก็มีทุกอย่างนะครับ ช่วงนี้ ดูธรรมชาติดูอะไรเช้าๆ ผ่านไปครับนี่ครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากเลยครับ ความเงียบสงบและความ เป็นธรรมชาตินะครับ ความสุขของคนที่ชอบ แบบนี้ นะครับ ถึงจะมีความสุขนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบทุ่งนาไม่ชอบอันนี้ก็ อาจจะ ห่างไกลหน่อยเพราะว่ามันเป็นความลำบาก ในของแต่ละฤดูกาลนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีแค่ครั้งเดียวแหละครับ ทำนาปีครับไม่ใช่นาปัง ถ้านาปังก็จะทำทั้งปี นะครับ นู่นครับนาหวานข้างบนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ดูนาดำไปก่อน เฮ้ อยากให้ดูความสวยงามของมันนะครับ การทำแบบ ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับ มีผลเป็นยังไงมั่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ไปครับ ครับนี่ก็ข้างบนที่เป็นนาหวานนะครับ ก็ยังพอดูได้อยู่นะครับ ที่ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็ยังพอดูได้อยู่นะครับ ข้างล่างโน้นเป็นตัวนาดำนะครับ นี่นะครับ นาหวานนะครับข้างบนนะครับ ก็ พอดูได้นะครับ ส่วนข้างบนนั้นเป็นพี่สาวแกจะเปลี่ยนครับจาก นาข้าวเป็น ปลานะครับแกปลูกไม้ยางปลูก ผลไม้ครับ นี้นะครับอย่างนี้นะครับ มะม่วง มะพร้าว แล้วก็ต้นยางนะครับ ไม้ที่กระทรวง สหกรณ์ การเกษตรเขา แจกมานะครับแกก็ปลูกเอาไว้ ในป่านะครับ ปีนี้น้ำท่วมที่แกเปลี่ยนแต่แกไม่ได้ชักร่องไม่ได้อะไรนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ แกก็เปลี่ยนนะครับ มีบางที่ยังมีข้าวเกิดนะครับ <laughs> ตามอารมณ์ความรู้สึกแกไปครับแกก็ ทำไปเรื่อยครับ นี่ครับ ผสมผสานกันไปนะครับแกจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ของตัวเองนะครับ ว่ากันไปนะครับ ความสวยๆงามๆโดยไม่ใช้สารเคมีของเรานะครับ นะครับก็ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับ การรับชมนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ